เมื่อมีรายการช่องส่องผี อาจารย์เรนนี่เนี่ยได้บุกไปพิสูจน์อาถรรพ์สะพานบางปะกงแห่งนี้ ก็ได้พบคำตอบที่ฟังแล้วต้องอึ้งครับ เพราะความหลอนของสถานที่แห่งนี้ นั่นก็คือ มีวิญญาณผู้ชายที่เป็นโอปปาติกะ หรือที่เรียกกันภาษาชาวบ้านว่าผีพรายน้ำสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม leksongwut นะครับ กับรายการเรื่องเล่าสยองขวัญในตอนที่มีชื่อว่าสาวชุดแดงที่สะพานบางปะกง นี่เป็น อี พี แรกนะครับสำหรับช่องของผม ยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยครับ เรื่องนี้นะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ เธอมากระโดดน้ำฆ่าตัวตายที่สะพานบางปะกงแห่งนี้จากนั้นก็มักจะมีคนพบเจอดวงวิญญาณของหญิงสาวใส่ชุดแดง มายืนที่ราวสะพานแห่งนี้อยู่บ่อยครั้ง จนคนที่อยู่ในละแวกแห่งนี้เนี่ยถึงกับขวัญผวากันเลยทีเดียว และชาวบ้านแถวนี้หลายคนนะครับเชื่อกันว่าที่สะพานบางปะกงแห่งนี้เนี่ยมีดวงวิญญาณของหญิงสาวชุดแดง สิงสถิตอยู่จากการฆ่าตัวตาย เพราะชาวบ้านและคนที่สัญจรผ่านไปมามักจะมีคนพบเจอหญิงสาวใส่ชุดแดง ยืนอยู่คนเดียวเกาะอยู่ที่ราวสะพาน บางครั้งก็กวักมือเรียก แล้วก็กระโดดลงแม่น้ำไป เมื่อใครที่พบเห็นนะครับ ก็จะรีบวิ่งเข้าไปช่วย และบางคนเห็นเธอร้องขอความช่วยเหลือ ลอยคออยู่ในแม่น้ำบางปะกงนะครับ คนที่ไปช่วยเหลือก็กระโดดน้ำลงไปช่วยเธอแต่เมื่อกระโดดลงไปนะครับ แม่น้ำบางปะกงที่ไหลเชี่ยวเนี่ย หวังที่จะช่วยชีวิตเธอไว้ แต่คนที่กระโดดน้ำลงไปช่วยเนี่ย กลับต้องเอาชีวิตแทบไม่รอดนะครับ บางคนเนี่ยรอดขึ้นมาได้ เพราะมีพลเมืองดีมาพบเจอ แต่บางคนนะครับก็จมหายไป และกู้ภัยนะครับก็พบเป็นศพลอยอืดเสียชีวิตแล้ว จากการสอบถามคนที่รอดชีวิตกลับมาได้เนี่ย บางคนก็เล่าว่าเห็นผู้หญิงกำลังกระโดดน้ำจึงตามไปช่วย และบางรายก็เล่าว่าเธอกำลังจะจมจึงรีบกระโดดลงไปช่วยเธอ และคนส่วนใหญ่ที่ผ่านมาสถานที่แห่งนี้ หรือคนที่ได้พบเจอหญิงสาวใส่ชุดแดง และคนส่วนใหญ่ ที่ผ่านมาสถานที่แห่งนี้ คนที่ได้พบเจอหญิงสาวชุดแดง หรือคนที่กระโดดน้ำลงไปช่วย ก็จะมีอาการคล้ายเหมือนคนโดนสะกดจิต กระโดดน้ำลงไปช่วยโดยที่ไม่รู้ตัวเลย ถ้ามีคนผ่านมาพบเห็นไปช่วยเอาไว้ทันบ้าง ไม่ทันบ้าง และที่กระโดดลงแม่น้ำไปแล้ว เสียชีวิตก็มีหลายรายนะครับ แต่เรื่องที่ชวนให้เป็นปริศนาที่สุดก็คือ คนต่างถิ่นที่ใช้เส้นทางสัญจรไปมาที่มีปัญหาชีวิตอยู่แล้ว เมื่อผ่านมาเห็นสาวชุดแดงกวักมือเรียก ก็จอดรถไว้ที่คอสะพาน แล้วตัวเองเดินมา หวังที่จะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย บางรายนะครับก็ฆ่าตัวตายได้สำเร็จ แต่บางรายก็เคราะห์ดีนะครับ ที่ทำไม่สำเร็จ เพราะมีคนผ่านมาเห็น แล้วก็ช่วยไว้ทัน ทำให้ชาวบ้านในละแวกแถวนี้เนี่ยต้องพยายามสอดส่องดูพฤติกรรมของคนที่อยู่บนสะพานเป็นประจำ และอีกเรื่องนะครับที่ชวนขนหัวลุกไม่แพ้กัน นั่นก็คือตั้งแต่สร้างสะพานบางปะกงแห่งนี้ขึ้นมา มักจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งนะครับ ทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีความเฮี้ยนของวิญญาณสาวชุดแดงอยู่จริงๆ แต่เมื่อย้อนกลับไปในอดีตนะครับ ก่อนที่จะมีสาวชุดแดงมากระโดดน้ำฆ่าตัวตายนั้นเนี่ยในสมัยก่อนนะครับ คนเฒ่าคนแก่ในละแวกนี้เล่าให้ฟังว่า ก่อนที่จะสร้างสะพานแห่งนี้ มีเรื่องราวความหลอนอยู่หลายเรื่อง คือมักจะมีศพลอยมาติดอยู่ที่ริมฝั่งแห่งนี้เป็นจำนวนมาก หรือไม่ก็มีคนถูกฆ่าจากต่างถิ่น แล้วเอาศพมาทิ้งที่ริมฝั่งแม่น้ำแห่งนี้ และบางทีนะครับ ก็ยังมีคนมาแขวนคอฆ่าตัวตาย หรือกระโดดน้ำฆ่าตัวตายอยู่ประจำนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยถูกเรียกว่าคุ้งไอ้เข้ จนต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้มีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง เป็นสะพานแรกชื่อว่าสะพานเทพหัสดิน แต่ภายหลังสะพานแห่งนี้ก็ขาดไป เพราะถูกกระแสน้ำกัดเซาะ แต่ก็มีการสร้างถนนและทำสะพานตัดผ่านแม่น้ำบางปะกง ชื่อว่าถนนบางนาตราดที่เรายังใช้อยู่กันปัจจุบันนี้ แล้วเรื่องราวของสาวชุดแดงเนี่ยก็กลายเป็นตำนานที่ล่ำลือถึงความเฮี้ยนหรืออาถรรพ์ที่เกิดเหตุฆ่าตัวตาย และอุบัติเหตุซ้ำรอยเดิมอยู่เรื่อยๆนะครับ ในช่วงตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา อาสากู้ภัย แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้เนี่ยได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณ ณสถานที่แห่งนี้ทุกปี แต่ไม่นานก็มีเหตุฆ่าตัวตาย และเกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยอยู่เช่นเดิม เรื่องนี้เนี่ยเลยกลายเป็นตำนานอาถรรพ์ที่ถูกเล่าขานต่อกันมา และมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันอยู่เรื่อยๆ จนเมื่อมีรายการช่องส่องผี อาจารย์เรนนี่เนี่ยได้บุกไปพิสูจน์อาถรรพ์สะพานบางปะกงแห่งนี้ ก็ได้พบคำตอบที่ฟังแล้วต้องอึ้งครับ เพราะความหลอนของสถานที่แห่งนี้ นั่นก็คือ มีวิญญาณผู้ชาย ที่เป็นโอปปาติกะ หรือที่เรียกกันภาษาชาวบ้านว่าผีพรายน้ำ อาจารย์เรนนี่บอกว่ามันสามารถแปลงร่างเป็นผู้หญิงก็ได้ เป็นผู้ชายก็ได้ วิญญาณผีพรายน้ำตนนี้เนี่ย มันชอบกินซากศพ และเอาดวงวิญญาณมาเป็นข้าทาสบริวารของมัน มันมักจะคอยกวักมือเรียกผู้คนที่จิตตก มีปัญหาชีวิตหรือดวงตก มันจะดลจิตดลใจให้คนเหล่านั้นกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย ทำให้เกิดอุบัติเหตุเพื่อจะได้กินเลือดกินศพ และกักตัวเอาดวงวิญญาณไว้ เพื่อให้มาเป็นทาสบริวารของมัน นี่คงเป็น บทสรุปที่ฟังแล้วผมเชื่อว่าทำไมชาวบ้านและอาสากู้ภัยได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณไปแล้วทุกปีทุกปี แต่ก็ยังมีเหตุการณ์คนตายซ้ำรอยเดิมอยู่เรื่อยๆ ยังไงนะครับ ถ้าใครได้ฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ย ต้องผ่านไปถนนเส้นบางนาตราด ข้ามสะพานแม่น้ำบางปะกงแล้วแล้วก็ถ้าขับรถนะครับ ก็ขอให้มีสติอยู่กับเนื้อกับตัว เพื่อจะได้ไม่ประมาทพลาดพลั้งจนเกิดอุบัติเหตุ เพราะนี่คงจะเป็นเพียงเหตุผลเดียวที่จะล้างอาถรรพ์ สะพานแห่งนี้ได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องเล่าเรื่องนี้หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายหรืออุบัติเหตุ เรื่องเล่าอาถรรพ์เหล่านี้ ถ้าเรามีสติอาถรรพ์เหล่านี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ฟัง และกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้อยากจะให้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์ ส่วน อี พี ที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไร กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ รับรองว่าสนุกไม่แพ้คลิปนี้แน่นอน แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นเนี่ย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเรื่องราวมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังอีก สำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ